ตำรวจกวาดล้างขอทานเขมรกลางเมืองพัทยา ทางด้านขอทานเขมรบอกว่า ถ้าเลือกเกิดได้ก็อยากเกิดเป็นคนไทยค่ะ บ้านเกิดขาดสวัสดิการไม่มีที่ทำกินเหมือนไทยค่ะ <laughs> โดนอีกแล้ว <laughs> เจ้าหน้าที่จับกุมขอทานสัญชาติกัมพูชาได้จำนวน สาม คนนะคะ ได้แก่นางซกพาลีอายุ ห้าสิบเก้า ปี นางสาวดาวอายุ สี่สิบเอ็ด ปี และนางสาวโซเพนงวนนะคะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี พร้อมของกลางนะคะ เป็นแก้วน้ำพลาสติก เศษเหรียญ และก็ธนบัตรจำนวนหนึ่ง ซึ่งล้วนเป็นหน้าเดิมๆที่เคยถูกจับกุมมาแล้วทั้งสิ้นนะคะ แต่ก็ไม่เข็ดหลาบค่ะ กูไม่ไป กูไม่หยุด กูหยุดแล้วกูอะไรแดก feel นั้น สอบสวนนางซกนะคะ หนึ่งในขอทานเขมรนะคะ ชีก็บอกว่าเอ่อที่ต้องลักลอบเข้ามาเป็นขอทานเนี่ยเพราะว่าบ้านเกิดไม่มีงานทำชีพูดไปน้ำตาไหลไปเลยนะ แบบเออนางก็เลยบอกว่าเออแบบเออมันไม่มีงานทำจริงๆก็เลยยอมเสี่ยงผิดกฎหมายเพื่อเลี้ยงครอบครัวเออแล้วก็เลยเอาการขอทานเนี่ยเป็นอาชีพประจำ คนอื่นเขาก็ทำงานดีๆป้ามานั่งขอทานเนี่ยรักสบายไงเราอะอ่ะทางด้านนางสาวดาวนะคะ ก็ยอมรับเหมือนกันค่ะว่าเคยถูกจับมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่เลิกอาชีพนี้ค่ะ เพราะว่าบ้านเกิดเนี่ยขาดสวัสดิการ และไม่มีที่ทำกินเหมือนในไทย พร้อมเปิดใจด้วยนะคะว่าถ้าเกิดเลือกเกิดได้เนี่ยก็อยากจะเกิดเป็นคนไทย อย่างไรก็ตามนะคะ การกวาดล้างครั้งนี้เนี่ยตม.ชลบุรียืนยันว่าเป็นมาตรการเข้มไม่ปล่อยปละละเลยต่อขบวนการต่างด้าวผิดกฎหมาย ที่บ่อนทำลายภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวไทย พร้อมเดินหน้าปราบปรามต่อเนื่องเพื่อความสงบสุขเรียบร้อยและสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ ในกรณีที่โดนจับซ้ำซากแบบนี้เนี่ย เราสามารถทำอะไรมากกว่านี้ได้ไหม อย่างเช่นแบนถาวร เออ เพราะว่าไม่งั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะแบบเหนื่อยไม่จบไม่สิ้น ใครมีความรู้เรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกบุญกันได้นะคะ จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะให้มีขอทานเขมรมาอะไรแบบนี้เลย มัน มันดูไม่ค่อยดีเนาะ และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ